สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำการใช้งานเป็นคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดเล่นเกม Genshin Impact นะครับ ก็แนะนำก่อนนะครับว่าตัวคีย์บอร์ดที่ผมใช้ตอนนี้จะเป็นชุดนี้เลยนะครับที่แนะนำตัวนี้เพราะว่ามันใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวนี้ มันเป็นตัวปล่อยสัญญาณบลูทูธในตัวนะครับดังนั้นเราจึงเอาแค่เมาส์นะครับมาเสียบที่รูนี้นะครับแล้วก็ต่อไฟบ้านเล่นนะครับตรงนี้แจ้งหนึ่งว่าตรงนี้ต้องต่อไฟบ้านไว้ตลอดเวลานะครับมันจะดีตรงที่ไฟมันจะเสถียรกว่านะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวแบตเสื่อมในอนาคตนะครับเนี่ยเราใช้แค่2อย่างเนี้ยตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดก็เล่นได้เลยนะครับโดยสิ่งที่ผมเสริมมาก็มีแค่ขาตั้ง มือถือนะครับแล้วก็มีแผ่นรองเมาส์ที่จะมีให้ด้วยนะครับ โดยมือถือที่ผมใช้เล่นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นMatePad Pro นะครับของหัวเว่ยนะครับตัวนี้นั่นเองนะครับหน้าจอ10นิ้วกว่าๆนะครับเล่นได้จอใหญ่เสียงดังมันดีนะครับตัวนี้ แจ้งหนึ่งว่าตัวนี้จะใช้ได้ในตอนนี้นะครับจะใช้ได้เฉพาะ Android นะครับส่วน iOS ก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะครับ มาดูการใช้งานเบื้องต้นกับเกม Genshin Impact นะครับผม อันนี้ผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ตั้งค่อนข้างง่ายนะครับก็จะมีตรงนี้จะมี วิธีสอนให้ทีนะครับลูกค้าก็ทักมาถามได้เลยนะครับว่าตั้งแบบไหนนะครับ ให้ดูนะครับวิธีการใช้งานทั่วไปเนี่ยอย่างของตัวเกมเนี่ย ก็คือขึ้นลง WASD นะครับขึ้นลงซ้ายขวาทั่วไปของตัวเกมนะครับ นิดนึงนะครับผมตัวนี้สามารถใช้เมาส์นะครับกดเมาส์ขึ้นมาได้ด้วยนะครับที่หน้าจอเนี่ยเราสามารถใช้เมาส์คลิกได้หมดเลยนะครับ คลิกให้ดูก่อนอย่างเนี้ยโจมตีนะครับผม จะให้ไปดูการตั้งค่าของตัวมือถือนะครับแท็บเล็ตนี้เองนะครับ ตัวตั้งค่าเนี่ยผมตั้งไว้ที่ระดับต่ำนะครับผมมันจะได้ไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะครับเพราะเกมนี้สเปคสูงนะครับ อันนี้ตัว MatePad Pro ใช้ CPU Kirin 990 ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับผมว่ามันก็ยังไม่ลื่นเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับอาจจะไม่ลื่นมากเนี่ยลองดูภาพ smooth ไหมนะครับเวลา pan เร็วๆก็อาจจะเห็นเป็น เงาๆนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่ามืออื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับอันนี้กระโดดนะครับผมใช้ spacebar ตามหลักทั่วๆไปหรือ spacebar คือกระโดดก็เหมือนพวก PUBG นะครับผม แล้วก็ E นะครับ E ตรงนี้ตั้งไว้เป็นปุ่ม dash นะครับปุ่มวิ่ง นี่นะครับ E Q นะครับผมเป็น skill ตรงนี้นะครับ Q เป็นตรงนี้ ulti ยังไม่มานะครับตรงนี้ ให้ดูนะครับผมอย่างเช่นการเปลี่ยนตัวนะครับกดเลข1ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3-4 ตัวใช่ไหมครับเวลาผมเล่นไม่ถึงนะก็คือสมมติเนี่ยตั้งมาเลยกด1ตัว1นะครับตัว2 3 4ก็ไล่ไป1 2 3 4เนี่ยกลับตัวเดิมก็กดเลข1ตำแหน่งเดิม มาดูตัวธนูนะครับผม เนี่ยคลิกขวา เล็งนะครับยิง ก็เหมือนกันนะครับใช้งานเหมือนกันเลย ผมรู้สึกว่าพอถ้าเกิดเราเล่นในมือถือเนี่ยอย่างตัวผมเองเนี่ยถ้าเกิดใช้คีย์บอร์ดมันก็ว่ามันจะดูว่ามันจะพิวขึ้นนะครับเพราะว่าเรา ไม่ต้องไปแตะหน้าจอนะครับมันก็ค่อนข้างง่ายนะครับก็คือถ้าเกิดใครเล่น PUBG แล้วอยู่พวกคีย์บอร์ดอยู่แล้วเนี่ยมันก็ใช้งานเหมือนกันเลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมลองไปตีมอนเล่นๆให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับผมจะถนัดเป็นตัวดาบมากกว่านะครับ ในอย่างผมเปิด map ใช่ไหมฮะผมตั้งไว้เป็น tab เนี่ย แล้วก็กดเมาส์ขึ้นมาได้นะครับอย่างเมาส์กดขึ้นมารู้หน่อนี้นะครับเห็นชัดอยู่นะครับ เวลาจะเลิกสมมติเราจะ ไม่ใช้เมาส์จิ้มหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย นี่ครับ ขยายสเกลได้หมดนะครับไม่ใช้เมาส์แล้วเราก็กด ตรงกลางนี่นะครับผมกดปิดลงไป เวลาปรับความเร็วของหน้าจอเนี่ย เวลาปรับความเร็วของหน้าจอนะครับผม อย่างเช่นเราอยากให้มันหมุนเร็วหมุนช้านะครับเราสามารถกดที่เมาส์ได้เลยนะครับเมาส์คือกด ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมปุ่มเขาเรียกปุ่ม DPI นะครับหลายๆท่านอาจจะทราบอยู่แล้วเนี่ยมันก็คือปรับความเร็วในการหมุน ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เร็วขึ้นแล้วครับเห็นไหมฮะกดอีกทีหนึ่งนี่เร็วสุด กดอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะช้าลงนะแล้วก็ลองปรับดูที่เราถนัดนะครับหรือปรับอีกทางหนึ่งนั่นก็คือกดตรง setting นะครับ ตรงเนี้ย setting มันจะมี ความไวนะครับความไวกล้องความไวโหมดการเล็งเนี่ยก็ลองมาปรับดูนะครับว่าเราใช้ประมาณเท่าไหร่ ในอย่างพวกแบบเก็บของเนี่ยเราเวลาแบบเก็บ item ใช่ไหมฮะ อันนี้มันเก็บ auto มั้ง เราใช้เมาส์คลิกได้นะครับอย่าง ผมปีนต้นไม้ให้ดูนะ ก็ปีนได้นะครับก็คือใช้ spacebar เนี่ยกระโดดในการ กระโดดปกติเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปหามอนตีดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ อุ้ยเกือบตาย อย่างเวลาเนี่ยให้ดูนะครับอย่างพวกคลิกเปิด item เปิดกล่องเนี่ยแล้วก็ใช้เมาส์คลิกได้เลยนะครับคือเราแทบไม่ต้องแตะหน้าจอเลยครับ เนี่ยคลิกได้หมดเลยนะครับผม ก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับผมใคร ถนัดเล่นมือก็ได้หรือว่าจะเล่นคีย์บอร์ดก็แล้วแต่สะดวกนะครับตอนนี้สินค้าก็พร้อมจำหน่ายนะครับสนใจยังไงก็สามารถทักมาได้เลยนะครับมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับแถมให้ครบชุดพร้อมเล่นเลยนะครับสนใจสามารถสอบถามได้ทางแชททางไลน์ที่โชว์นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ